ถ่ายโอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจจะบอกแนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ แนวทาง เลขวิ่งบนนะคะ วิ่งบนนะคะ วันที่ 16 กันยายน 2563 นะคะ วิ่งบน 16 กันยายนวันนี้นะคะ วิ่ง 2 กับ 3 นะคะ มา 1 ตัวนะคะ เลขออกวันอะไรคะ วันพุธเหรอ วันพุธหรือเปล่า น่าจะออกวันพุธเนาะ กำลังวันพุธนะคะ วิ่ง 2 3 นะคะ วันนี้จะเข้าหรือเปล่า มาดูกันนะคะ 2 3 นะคะ ใครมีเลขกำลังวันนะคะ เลขกำลังวัน เปิดตารางเทียบได้เลยค่ะ เปิดตารางเทียบได้เลยนะคะ เปิดตารางเทียบ2นะคะ 2 กับ 3 วิ่งบนนะคะ วิ่งบนนะคะ บนนะคะ วิ่งบนนะคะ วิ่งบน2ตัวมา1ตัวนะคะ เนี่ย2ตัวมา1ตัวนะคะ ถ้ามี2นะคะ ก็จะเป็น2 2 2 2 2 4
สี่ห้า นะสองสองสองสี่
2 3 2 4 2 6เนาะ2 3 2 4 2 6แต่ว่าในบรรดา3ตัวเนี่ย2กับ3ต้องมา แต่ไม่รู้ว่าจะหลักไหนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะหลักไหนนะคะ แต่ต้องมาแน่นอนนะคะ วิ่งบน2กับ3แต่ต้องมาแน่นอนนะคะ มาแน่นอน2กับ3งวดที่แล้ว9กับ1ค่ะ9กับ1นะคะ งวดที่1กันยา9กับ1ออก9กับ1นะคะ งวดนี้ให้2กับ3วิ่งบน2กับ3นะคะจะ เดี๋ยว จะหามาเพิ่มอีกนะคะ หามาเพิ่มอีกใน หาดูเลขวิ่งแม่นๆเนาะ หาดูเลขวิ่งแม่นๆ หามาดูนะคะ ใครมีเลขวิ่งแม่นๆมาจับชนกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแบบรออาจารย์เลขวิ่งแม่นๆนะมาจับใส่กันนะคะ งวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยนะคะ เข้าตรงๆเลย9 9 7นะคะ รอเลขของอาจารย์อีก2ท่านนะคะ อีก2ท่านงวดที่แล้วจับจุดไม่ได้ ก็เลยลองมาทำดูนะคะ ลองมาทำดู งวดที่แล้วอาจารย์หนึ่งฟัน9แล้วอีกอาจารย์หนึ่งก็ฟัน9แล้วของตัวเองก็91นะคะ อีกอาจารย์หนึ่งก็ฟัน7นะคะ ฟัน7แล้วที่มาจับใส่กันก็จะเป็น997เลยเป๊ะนะคะ เดี๋ยวงวดนี้ลองท่านยังไม่ลงนะคะ ท่านยังไม่ลงเดี๋ยวเราตามกันเนาะ ตามต่อกันดู เอาไปลุ้นเลขวิ่งกันก่อนนะกัน ใครที่มีแบบ เลข อาจารย์ที่วิ่งแบบแม่นๆนะคะ บอกกันด้วยนะ <laughs> บอกกันด้วยนะคะ เลขวิ่งแม่นๆนะคะวิ่งบนนะคะวิ่งบน2 3นะคะ วิ่งบน2 3งวดที่แล้วเข้าทั้งบนและล่างนะคะ97แล้วก็98นะคะ งวดที่แล้วเนี่ย1 กันยายนจะเป็นวิ่งบน91นะคะ9กับ1นะคะ9 9เนี่ยเข้าทั้ง97และ98นะคะเข้าทั้งบนและล่างเลยแบบอุ้ยมหัศจรรย์ทำไมฉันมองข้ามไปได้ยังไง จดใส่แบบเขียนสูตรไว้แบบ แต่เนาะคนเราเนาะ <laughs> ไปเชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองอย่างนี้แหละ เข้าทั้งแบบทั้งบนและล่างเลยอ่ะ97กับ99ทำไมฉันเนี่ยแบบว่าฉันทำไมเชื่อคนอื่นอ่ะ ทำไมไม่เชื่อตัวเอง แปลกมากเลยงวดนี้จะขอเชื่อตัวเองนะคือหลายงวดแล้วแหละที่แบบไม่เชื่อตัวเองอ่ะพอมีเลขดังเลขอะไรมาอย่างนี้ก็เขวไป ซื้อกับคนอื่นเนาะงวดที่แล้วคิดว่า9กับ7มันต้องมาแน่นอนแบบฟัน7อ่ะฟัน7 7 1 7 2อย่างเงี้ย7 3อย่างเงี้ยกับ3 5อย่างเงี้ยแบบ โอ้ยถ้ามันออกที่แบบ ถ้ามันไปออก97อะเนาะ แบบ งวดนี้ฟันเลยนะฟัน2กับ3นะฟัน2กับ3มาตัวนะคะ เดี๋ยวรอเลขอาจารย์อีก เนาะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนึงให้คร่าวๆนะที่ชอบตอนนี้นะที่ชอบตัวนี้นะคะชอบตัวนี้คือ9 953ค่ะ ที่ชอบตอนนี้นะที่ชอบตอนนี้จะตามอีก53งวดที่แล้วแบบซื้อ53เยอะมาก นะคะ เยอะมากจริงๆเลยนะคะ ถ้างวดนี้มาแบบ มีเฮค่ะมีเฮนะคะ2กับ3นะคะ วิ่งบน2กับ3นะคะวิ่งได้เลยนะคะวิ่งได้เลยคือแบบยังไม่หลุดเลยค่ะสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยแต่ตัวเองคือไม่ชอบเลขวิ่งเท่านั้นเอง นะคะ เดี๋ยวใกล้ๆวันเนาะใกล้ๆวันเดี๋ยวเราค่อยมาแบบ มา เอามาจับใส่กันนะคะเอามาจับใส่กันว่าจะได้3ตัวตรงๆเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยนะคะที่ชอบอยู่ตอนนี้นะคะเนี่ย ชอบมากนะคะ ชอบมาก นะคะชอบมากเลยคือตัวนี้นะคะเนี่ย ชอบมาก จัดหนักนะจัดหนักอีกนะตัวนี้นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นแค่แนวทางนะคะ จ้ะ ลาไปก่อนนะคะ